บ้านที่พระมหากษัตริย์เคยเสด็จและไม่ใช่เสด็จพระองค์เดียว บ้านที่ข้าราชบริพารมีหัวใจรักภักดี ท่านมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าพระยากำกับดูแลกระทรวงมหาดไทย บ้านที่เป็นเกียรติเป็นศรีของคนทั้งจังหวัด บ้านที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน บ้านที่เมื่อครั้งหนึ่งเคยอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมจนไม่สามารถที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้ บ้านที่วันนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจที่จะพลิกฟื้นเรื่องราวของวันวานให้กลับมาเรืองรองเหมือนอย่างในอดีต บ้านซึ่งได้รับพระราชทานนามว่ายะมะรัชโชจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่
ซึ่ง
1047 บ้านเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านคือเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม